ไปเดินหาข้างนอกบ้านตั้งนาน ว่าอยู่กลิ่นตุๆ อยู่ที่ไหน ที่แท้ก็แอบมาหลบอยู่ข้างในบ้านนี่เอง อยู่ใต้ตู้ผ้าห่มนี่ เสื่อนี่เอง เอ้ย กินไหมข้าวเนี่ย ฮะ Imasmiṃ sati idaṃ hoti, imassuppādā idaṃ uppajjati, imasmiṃ asati idaṃ na hoti, imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. Yadidaṃ avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhati. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hotīti. กินบ่ข้าวเนี่ยฮะ มึงเอาข้าวมาให้กิน เวลาเอาข้าวให้กินทีไรจะไม่ค่อยกิน เอ้า โอ้ย มด ตอบแล้ว แค่นั้น จะกินมด จะกินข้าวมีแต่มด เอาไหม มาแอบอยู่ นี่ กินไหม หรือจะกินไข่ โอ้ย มด บ้านก็ยิ่งไม่ค่อยนั่นอยู่ กินดิลูก กินไหม หรือจะกินไข่ ไอ้เจ้าเหมียวก็อิ้วอิ้วมาแล้ว เจ้าเหมียวก็อิ้วแล้ว กินไข่ไหม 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 เนี่ย กินไหม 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 จะกินปะ กินปะ กินปะ เนี่ย กินข้าวไหม เนี่ย ใส่ไข่เนี่ย เออ จะทำยังไงดี อยากให้กินข้าว กินไหมลูก กินไหม นี่ เขาจ้ำจี้จ้ำไชหน่อยแล้วก็เดินหนีเลย นอนอยู่นี่เด้อ นอนอยู่นี่เด้อ ไม่สนแหละ วันก่อนเอายาให้กินก็หนีไป ไปก่อน เจ้าเหมียวไม่ต้องร้อง เนี่ย บ้านก็รก ยังไม่มีอันนั้นเลย สถานที่ นอนอยู่นี่แหละ ไม่ไล่ให้ไปไหน มิน่าล่ะกลิ่นตุตุ เดินหาอยู่ไหนก็ไม่เจอ ก็มาส่องอยู่เด้ แล้วไปแอบอยู่ตรงไหน แอบอยู่ข้างตู้ตรงนั้นบ่ นิโรโธ โหตีติ น้ำตาไหล น้ำตาซึม อ่ะ เนี่ย เอาแค่นี้ก่อนเนาะ ตามหาข้างนอกไม่เจอ ที่ไหนได้ วิ่งแอบมาซุกอยู่ใต้ตู้ในบ้านนี่เอง จ้า ไม่หายเด้อลูกเด้อ ไม่หายก็ให้ปรารถนาพบเป็นมนุษย์เด้อ จะได้มาสั่งสมบารมีเด้อ